สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคะ วันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาชมสวนชวนชมของยายนาว ที่ปลูกไว้ช่วงนี้เป็น ช่วงฤดูแล้งหรือว่าหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆช่วงหน้าหนาวส่วนมากดอกไม้จะ แตกดอกออกดอกอย่างเยอะนะคะเพื่อนๆแต่บางบ้านก็ยังติดปัญหาว่า ต้นไม้ของเพื่อนๆที่ปลูกไว้ จะไม่ค่อยติดดอกจะไม่ค่อยออกดอกก็ยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆการดูแลต้นไม้ในช่วงหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆการให้น้ำสำคัญการให้น้ำก็สำคัญนะคะทุกคนเพราะว่า ต้นไม้นะคะต้นชวนชม ของเราจะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่แต่ทีนี้ยายนาวจะใช้วิธีหลักการที่ว่ายายนาว จะใช้นะคะจะใช้เศษวัสดุของกาบมะพร้าวสับนะคะ เป็นการทดแทนเป็นการทดแทนที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชวนชมถ้า ถูกน้ำบ่อยๆรดน้ำบ่อยๆก็จะเกิดอาการชื้นแฉะน้ำชื้นแฉะดินชื้นแฉะน้ำเยอะนะคะเพื่อนๆถ้าน้ำเยอะก็จะทำให้ต้นชวนชมของเราเกิดอาการรากเน่านะคะทุกคนแล้วต้นไหนที่ปลูกแล้วมีดอกฝ่อนะคะเพื่อนๆมีดอกฝ่อดอกบานไม่สุดนะคะดอกบานไม่สุดนะคะเพื่อนๆก็ต้องแก้ไขนะคะเพื่อนๆก็ต้องแก้ไขนะคะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคะก็ต้องแก้ไขณที่นี้ก็คือ เราต้องเปลี่ยนดินนะคะต้องเปลี่ยนดินแล้วก็นำกระถางของต้นไม้ของเรานำกระถางชวนชมออกมาให้ถูกแดดให้โดนแดดเพราะว่าต้นชวนชมจะชอบแสงแดดมากๆค่ะเพื่อนๆต้นนี้ของยายมะนาวเช่นกันค่ะออกดอกติดดอกออกมาอย่างที่ว่าไม่บานไม่เต็มที่นะคะบานไม่สุดคือคือดอกฝ่อพอยายมะนาวนำต้นชวนชมออกมาวาง ให้มีแสงแดดนะคะให้มีแสงแดดทั้งวันถูกแดดทั้งวันนะคะเพื่อนๆเขาก็เริ่มมีอาการดีขึ้นค่ะเพื่อนๆเริ่มมีอาการดีขึ้นนะคะเริ่มติดดอกนะคะเริ่มติดดอกออกมานะคะเริ่มแทงช่อตูมออกมานะคะเพื่อนๆนี่คือเป็นผลลัพธ์ที่ดีกับการที่เราปลูกชวนชมแล้ว ดอกออกไม่สุดออกดอกไม่เต็มที่มีอาการดอกฝ่อการปลูกชวนชมบางบ้านก็ปลูกแล้วนะคะก็ปลูกแล้วรากก็จะเน่า รากก็จะเน่า บานก็ไม่สุดบานก็ไม่เต็มที่นะคะหลักการง่ายๆวิธีง่ายๆของยายมะนาวก็คือแสงแดดนะคะแสงแดดก็ต้องให้มีร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะเพื่อนๆขั้วดอกดกขั้วดอกแข็งแรงด้วย อ่ารดตัว น้ำยา อี เอ็ม ให้กับ ต้นไม้ของเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆแสงแดดตอนนี้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆแดดดีมากๆถ้าแดดดีชวนชมของเราก็จะติดดอกออกดอกดีเช่นเดียวกันค่ะทุกคนนะคะชวนชมก็จะติดดอกออกดอกดีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้า อี พี หน้ายายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาแก้ไข มาแก้ไข มาปรับปรุงมาเรียนรู้เรื่องตัดต่อยอดด้วยการตั้งแท่นส่วนมากต้นชวนชมของยายมะนาวทำการตัดต่อยอดด้วยวิธีตั้งแท่นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำการ เสียบยอดนะคะจาก ต้นที่ที่เราเพาะนะคะที่เราเพาะเม็ดนะคะไว้แล้วเราก็เอามาทำการตั้งแท่นเสียบต่อยอดนั่นเองค่ะเพื่อนๆหลักการง่ายๆนะคะหลักการง่ายๆของการปลูกชวนชมนะคะเห็นไหมคะก็ยังจะมีนี่ค่ะ รอยที่ต่อนะคะ รอยที่ต่อนะคะดอกถ้าเก่าแล้วเราก็ถ้าเขาอ่าโรยแล้วเราก็เด็ดทิ้งนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดายนะคะไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่าเขาจะได้ติด ติด ตูมออกมาใหม่นั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะการดูแลการดูแลต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆเทคนิคง่ายๆนะคะถ้า ดอกหรือว่า ยอดที่ ยอดที่ ไม่แตกนะคะไม่แตกไม่แตกไม่มี ไม่มีตานะคะไม่แตกตาออกมา ไม่แตกตาออกมาให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆตัดเลยนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆตัดทิ้งเลยไม่ต้องเก็บไว้นะคะตัวไหนตัวไหนที่ยอด ตัด ที่ยอดเขากุดนะคะเพื่อนๆที่ยอดเขากุดไม่ไม่ยอมแตกตาเนาะไม่ไม่ยอมแตกตาออกมาไม่มีการแตกตาออกมาให้เพื่อนๆอ่าลองลองแก้ไขด้วยวิธีการตัดนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆอ่าลองแก้ไขด้วยวิธีการตัดนะคะนี่คืออีกหนึ่งต้นนะคะที่ ยายมะนาว ยายมะนาว อ่าปลูกแล้วทีนี้เขาไม่ไม่ไม่ค่อยจะแตก แตกแตกยอดแตกตูมออกมาค่ะยายมะนาวก็เลยต้องต้องตัดนะคะเพื่อนๆพอตัดแล้วเขาก็เขาก็จะเริ่มนะคะเริ่มที่จะมีนะคะเริ่มที่จะมีนี่ค่ะเขาก็จะแตก แตกตาออกมานะคะแตกตานี่เห็นไหมคะ เนาะยายมะนาวถ่ายถ่ายช่วงช่วงแดดนะคะเพื่อนๆเนาะช่วงแดดนะคะทุกคนนี่ค่ะเขาก็จะเริ่มแตกตาออกมาให้เราได้ได้ ชม ความสวยงามของดอกเขาก็จะเริ่มติดดอกแตกตาออกมานั่นเองค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนปลูก ถ้าเพื่อนๆท่านไหนถ้า เอฟ ซี ของยายมะนาวปลูกแล้ว อ่า ยังไม่ ยังไม่ดีนะคะ ยังไม่ดี ยังไม่ออกมาก็ลองแก้ไขด้วยการเปลี่ยนดินด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็ลองแก้ไขด้วยการเปลี่ยนดินนะคะ เห็นไหมคะ กับการที่ยายมะนาวนะคะ ตัดยอดนะคะ ตัดยอด ตัดยอดแต่งกิ่งนะคะ ให้กับชวนชมต้นนี้ อ่า อ่า สีคาราเมลนะคะ สีเหลืองคาราเมล ยายมะนาวตัดยอดแต่งกิ่งให้กับ ต้นนี้ดูสิคะเพื่อนๆ เห็นไหม ยายมะนาวตัดช่วงฤดูฝนนะคะ เห็นไหม เขาก็จะแตกออกมาจาก จากกิ่งที่ไม่สวยนะคะ เขาก็จะแตกออกมาค่ะทุกคน เห็นไหม ก็จะเป็นทรงพุ่มให้เราได้สบายสบายเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะแตกออกมา แล้วก็จะเป็นทรงพุ่ม ที่สวยงาม จาก จากยอดที่เขา เนี่ยค่ะ ชี้โดชี้เดอย่างนี้ เดี๋ยวยายมะนาวจะพาเพื่อนๆทำนะคะ การตัด การตัดแต่ละครั้งเราก็ต้องพึงระวังด้วยนะคะ การตัดยอดแต่ละครั้ง ไม่ใช่ว่าเราอยากตัดตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็ต้องสีดูสี ดูสีความเข้มของ ของ ของกิ่งนะคะ ของกิ่งแต่ละกิ่งด้วยว่ากิ่งเขาตาเขาพร้อมที่จะออกหรือเปล่านะคะ ถ้าตัดอ่อนเกินก็จะไม่แตก จะไม่ค่อยแตก ถ้าตัดแก่เกินก็ไม่แตกยอดเลย ตัดพอดีพอดีนะคะ สี ขาวๆนะคะ หม่นๆอย่างนี้คือเราต้องกะระยะดูแล้วก็ดูดูตาของเขาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือเป็น เป็นการตัดที่ถูกต้องที่ยายมะนาวตัดยอดนะคะ เพื่อนๆ ยอดของเขาเราก็นับดูตานะคะ เราก็ต้องนับดูตาด้วยว่ามี มีตากี่ข้างนะคะ มีตาพร้อมที่จะแตก แตกยอดออกมาวันนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆดูภาพรวมนะคะ คร่าวๆภาพรวมหลายๆ หลายๆความรู้นะคะ วันนี้เก็บความรู้หลายๆ หลายๆ หลายๆความรู้เก็บความรู้หลายๆอย่างนะคะ ในคลิปคลิปนี้ยายมะนาวทำลงมานี้นะคะ เพื่อนๆ การตัดยอดแต่งกิ่งแล้วก็การวางแล้วก็การปลูกแล้วก็ดินนะคะ ดินต้องดีและความชื้นความแห้งทำอย่างไง เราจะไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ ความที่จะให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ของเราอยู่ได้พอเหมาะพอควรนะคะ เพื่อนๆเนาะถ้าชื้นมากรากก็จะเน่า ถ้าแห้งมากต้นไม้ก็จะไม่สวยไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะนี่ค่ะ เทคนิคง่ายๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็จะได้เนี่ยค่ะยายนาวจะนับดูนะคะ จะมีแทบทุกยอดเลยนะคะ จะเป็นสามได้ยอดออกมาสามหนึ่งสองสามอันนี้ก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กับการที่เรา ตัดยอดโดยที่เราต้องระวังแล้วก็ดูดูเสมอคำนึงเสมอว่าถ้าเราตัดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกออกมาบางอันบางต้นบางยอดนะคะ ถ้าเราไม่นับดูตา ถ้าเราไม่ดูตาว่าเขาจะแตกออกมายังไง เราตัดไปปุ๊บเขาก็จะแตกออกมาแค่ ยอดเดียวเหมือนเดิมก็จะชี้โดยาวไปเหมือนเดิมก็จะไม่เป็นทรงพุ่มค่ะเพื่อนๆเนาะอยากให้เป็นทรงพุ่มนะคะอยากให้เป็นทรงพุ่มเราต้องดูตานะคะเนี่ยตาเขาจะจะเป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกตานะคะตาที่เขาพร้อมที่จะแทงยอดออกมา นี่ค่ะนี่คือตาหนึ่งนะคะสองสามเราก็ต้องตัดขึ้นมาบนนี้นะคะนับดูตาเขาแล้วทีนี้การนับดูตาก็ต้องให้รู้ด้วยนะคะว่า ตรงที่เป็นสีมนๆอย่างนี้นะคะเนี่ยเราก็ตัดขึ้นมาแค่ตรงนี้ไม่ใช่เราจะมาตัดตรงอ่อนๆนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้เราต้องตัดขยับลงมาอีกอย่างนี้นะคะเราต้องตัดขยับลงมาประมาณนี้นะคะเขาก็จะแตกแตกออกมาได้ได้ ตาที่เราต้องการว่าเออกิ่งนี้เราอยากได้สามยอดนะคะสามยอดให้เป็นทรงพุ่มสามยอดนะคะเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะคะเพื่อนๆเทคนิคง่ายๆกับการตัดยอดนะคะตัดยอดให้ต้นชวนชมเป็นทรงพุ่มต้นนี้แรกๆจะมีเห็นไหมคะจะมีกิ่งเดียวๆนะคะจะเป็นกิ่งเดียวๆยายมะนาวก็พยายามตัดไม่ต้องไปเสียดายนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายยอดที่เขายาวเฟื้อยออกมาแล้วก็จะทำให้ดอกไม่สวยนั่นเองค่ะตัดเลยนะคะเพื่อนพอตัดแล้วเขาก็จะแตกออกมาลักษณะแบบนี้เนาะอ่า เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกับการตัดยอดแต่งกิ่ง วันนี้และเริ่มต้นขึ้นมาก็วิธีการดูว่าให้ความชุ่มชื้นแบบไหนไม่ให้น้ำอย่างไรให้น้ำแบบไหนให้ดินพอเหมาะพอควรกับต้นชวนชมของเรานะคะเพื่อนๆเขาก็จะติดดอกออกดอกดกดอกตรึมออกมาให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ยายนาวก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้ยายมะนาวด้วยนะคะเห็นไหมคะการตัดยอดการดูแลชวนชมของยายนาวสีก็จะสวยค่ะดอกก็จะดกบานออกมาก็จะบานแบบสุดเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้ต้นไม้ที่สดสวยงามนะคะมีความสุขกับการดูต้นไม้ของเรานะคะยายมะนาวปลูกต้นชวนชมไว้ชมดอกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยงามมากๆค่ะคลิปนี้เพื่อนๆยายมะนาวฝากเพื่อนไลค์เพื่อนกดแชร์ให้ยังตามให้เรานะคะเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวได้ทำคลิปออกมาอีกค่ะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย